ครับผม สวัสดีครับ เอานี่ผม อ่าพามาชมด่านนาพร้าวนะครับ อ่า ไม่มี ไม่มีกลวยไม่มีป้ายตั้งนะฮะปอนถ่าย ไม่มีป้ายนาพร้าวนะครับสี่แยกนาพร้าววัดนาพร้าวนะครับ ไม่มีป้ายตั้งด่านนะครับ ไม่มีป้ายตั้งด่านไม่มีไฟสัญญาณจราจร ปล่อยจะนี่ เมื่อวานน้องผมโดนไปคนหนึ่งนะครับเมื่อวานน้องผมโดนไปคนหนึ่ง แล้วผมก็ไป จ่ายค่าปรับ พี่เขาบอกว่าจ่ายค่าปรับ สองพัน บาท แล้วก็ไม่ต้องอะไรเลย แต่คือไม่มีไม่มีป้าย ไม่มีป้ายไม่มีสัญญาณจราจรไม่มีผู้คุมผู้คุมด่านเดินมาที่ปอนเดินไม่ ส่องดูทั่วว่าไม่มีป้าย ขอการตั้งด่าน ปอน ส่องมา คือมีแต่กลวยสามกลวยนะครับ ไม่มีป้ายควบคุมด่าน ไม่มีป้ายการตรวจจับ ไม่มีผู้ควบคุม พี่ครับ พี่ครับ อ่าผมขอเจอผู้ควบคุมด่านนะครับ ครับผมอ่าใครเป็นคนควบคุมด่าน ครับผมป้อนถ่ายถ่ายนะถ่ายถ่ายทั่วๆถ่ายทั่วๆถ่ายให้ทั่วทั่วเลย ถ่ายทั่วทั่วถ่ายทั่วทั่วเลย ถ่ายให้ทั่วถ่ายวนให้ทั่วถ่ายรถด้วยถ่ายรถพี่เขา แล้วก็ถ่ายทั่ว ว่ามีกลวยสามกลวยไม่มีป้าย ถ่ายทางนี้ทางนี้ทางนี้ ถ่ายถ่ายไปถ่ายไป อันนี้เป็นสภ.ศรีราชานะครับ ที่วัดนาพร้าว แยกวัดนาพร้าวนะครับ แยกวัดนาพร้าวไม่มีป้ายอะไรทั้งสิ้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อวานนี้ จับน้องผม ผมไปจ่ายเงินที่สภ.สองพันบาทเขาบอกว่าอย่าเอาเงินไปจ่ายที่มือเขา เอาเงินไปวางไว้ที่อื่น อย่าให้เขารับ อันนี้ครับเก็บด่านแล้วครับ เพราะว่าไม่มีป้ายอะไรทั้งสิ้น <coughs> ตอนนี้เขาเก็บด่านแล้วครับ ผมก็เป็นเด็กคนหนึ่ง ที่เรียนที่รู้กฎหมายเหมือนกัน ที่ทำแบบนี้คือมันไม่ถูกต้อง แบบนี้คือไม่ถูกต้อง ถ้าถูกผมยอมโดนจับ แต่แบบนี้คือพี่ตำรวจทำไม่ถูกต้องครับสภ.ศรีราชา ไม่มีป้ายครับ ถนนโล่งๆมีกลวยสามกลวย พร้อมจะเป่าพร้อมจะจับ แต่ว่า ไม่มีอะไรเลยผู้ควบคุมด่านไม่มีป้ายไม่มีครับ แล้วพี่ ปอนตองปอนไทย ตอนนี้กลับแล้วนะครับ ตอนนี้กลับแล้วนะครับ ผมหลายครั้งแล้วตรงเนี้ยหลายรอบมาก หลายรอบมากครับ จะจับอย่างเดียวจะจับอย่างเดียวครับ ความถูกต้องไม่มีจะจับอย่างเดียว ป้ายอะไรไม่มีทั้งสิ้น จะจับอย่างเดียวครับตอนนี้หนีไปแล้วครับ ตอนนี้ไปแล้วครับ ไม่มีไม่มีป้ายทั้งสิ้น จับแบบนี้ไม่ได้ครับ ไอพี่ไปเลยครับ มันเป็นด่านลอยพี่ผมผมผมหลายรอบแล้วโดนจับหลายรอบแล้วหวดหน่อยพี่ และหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งพี่
เฮ้ยไม่อยู่ไหนอ่ะ
ผมอยู่นี่เองพี่ตรงโคนชอบนี่ครับหลังหลังวัดตรงนี้พอเข้าไปซ้ายมือครับเมื่อวานลูกน้องผมโดนจับจ่ายไปสองพันเขาบอกว่า จ่ายไปสองพันเขาบอกว่าอย่าเอาเงินให้กับเขาที่มือให้ไปวางที่อื่นบอลถ่ายบอลไปแล้วครับตอนนี้ไปแล้วไปแล้วครับ โอเคให้รู้กันนะครับ แบบนี้ไม่ได้พี่
ไปแล้ว
นึกจะเอาเงินก็เอาเงิน
ไปไหน
ไปแล้วครับเมื่อกี้